โดนมาแล้วสดสดร้อนๆเมื่อไม่กี่วันนี้ 18,000 สินค้าที่สั่งไปตอนนี้ก็คือ นี่ พลิกดูนี่ ได้มา2กล่อง เป็น อุปกรณ์อะไหล่ รถยนต์ นี่นะกล่องนี้ ให้ตัวเองอีกกล่องให้เพื่อน มาแล้ว และนี่ก็คือ ฝาหม้อน้ำนี่แหละตัวนี้เป็นหัวใจ อาจจะเป็นอะไรที่สำคัญและเป็นหัวใจของมันเลยถ้าไม่มีนะเครื่องพังแน่นอน โดนมาแล้วสดสดร้อนๆเมื่อไม่กี่วันนี้ 18,000 ฝาทะลุ ขับรถมาตั้งนานไม่น่าจะ โดนขนาดนี้ ว่า เสียรูปหมดเลย ชีวิต นี่แล้วก็เราก็เอามาเปลี่ยน ที่รถเลยนี่เอาฝาเก่าออกมาปั๊บ ฝาเก่า นะ ดูฝาเก่า คือข้างในไม่เหมือนกันมีรูกวงๆนี่ดูนี่ปั๊บ นี่ ของเก่าติดรถมาตั้งแต่ติดรถมายังไม่เคยเปลี่ยนนี่ของใหม่ ดูของใหม่นะนี่มีจุกดำๆ ก็บิดเข้าไปแค่นั้นเองเปลี่ยนจบไป เช็ครอบปิดยัง